Dun, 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 dun. Oh.
เอาละครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม
Platypus Reclayed Demo.
เกมโคตรพ่อโคตรพ่อโคตรแม่ตำนานโคตรทวดโคตรทวนสมัยเกมอนุบาลของทุกคนครับผมมาก็ไหนๆก็ถือว่าเกมเปิดจริงก็ใกล้จะวางขายไปที่เรียบร้อยแล้วผมมาก็ถือว่าเราจะมาเล่นเวอร์ชัน demo เป็นการอุ่นเครื่องก่อนเลยแล้วกันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมจะราคาเท่าไหร่นะเพราะว่าก็อืมแต่จากที่เราไว้นี่ก็ ประมาณไม่สามร้อยก็ถ้าเอาแพงสุดก็ห้าร้อยแล้วเวอร์เวอร์เวอร์ไปหน่อยแล้วกันจริงๆแล้วเกมนี้นี่คือผมเคยเล่นแต่ว่า live stream ลงช่องเป็นในของ พี เอส พี Emulator ไปแล้วนะแต่ว่าอันนั้นนี่ไม่ใช่เวอร์ชันสุดท้ายนะเวอร์ชันสุดท้ายจะเป็นของ พี ซี นะซึ่งของเวอร์ชัน พี ซี จริงๆตอนแรกตั้งใจว่าจะเอาทำลงช่องด้วยนะแต่ว่าด้วยความที่ว่า <laughs> มันเกมมันเก่าเกินไปนะ Windows สิบเอ็ด เล่นไม่ได้นะเปิดไม่ติดแล้วพอจะแบบให้มันเปิดเป็น Capacity เป็น Windows เจ็ดหรือ Windows แปด นี่คือโคตร lag เลย <laughs> ก็เลยแบบว่า refund ไปในตอนนั้นเออมาตอนนี้เวอร์ชัน Reclayed ก็แบบว่าได้ทำการไอ้นี่เรียบร้อยแล้วนะผมมาเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นเวอร์ชัน demo กันเลยเอาอีกแล้ว <laughs> แม่งตัดนี่มาเดี๋ยวเราระดับที่แบบความเล่นเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นระดับ Irregular ก่อนแล้วกันนะครับผมอ่ะเอาไปแบบไอ้นี่ก่อน โอเคมา ก็ด้วยความแปลกใหม่ของภาคนี้นี่ที่ผมเห็นก็คือจะมีเราสามารถเลือกยานของเราได้นะแต่แต่ก่อนนี่คือแบบเขาเรียกไงอะแต่แต่ก่อนนี่คือมันก็จะเป็นยานแบบไอ้นี่เลยนะเออซึ่งไม่มีอะไรมากนะผมอ่ะ อ่ามีระดับให้เลือกนะ Advanced Beginner Regular นู่นนี่นั่นเออซึ่งก็เอาจริงๆเรื่อง stat ผมไม่ได้สนอะไรหรอก <laughs> เอาแบบไอ้นี่เลยแล้วกันนะเออยานแบบ ดีไซน์อันไหนชอบก็เอาไปแล้วกันนะอ่ะขอเปลี่ยนสีแป๊บนึงนะเปลี่ยนสี ที่อ่าโอเคเอาสีน้ำเงินโอเคสีนี้ชอบมาก ปึ๊บปึ๊บก็เอายานนี้ก่อนแล้วกันนะยานนี้มันโคตรคลาสสิกมากเลยนะไป let's go โอเค ตึง ตึงตึงตึง ตึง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  ตึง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  ตึงตึง โอ้เพลงแม่งโคตรคิดถึงเลย ตื้อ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 เฮ้ยเหี้ยข้างหลังยานไอ้เหี้ยโอ้โห แหมเกือบไปแล้วไอ้มุกนี้ตื้อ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 นะเล่นระดับ normal นะก็มันจะมีไอ้พวกหาที่มานะเออ หมายถึงเขาเรียกไงไอ้พวกมอนกี้กี้บางตัวมันก็จะยิงปืนนะ โอ้มีตัวใหม่ด้วยเว้ยตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยแต่รู้ว่ามันยิงดาวห้าแฉกเออปึ๊บ โอ้ผลไม้ตอนนี้คือดูดมามาหาตัวเว้ย แต่แต่ก่อนนี่คือแบบต้องไปไล่เก็บแบบประชิดอะเออดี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 พอแม่งพูดจริงๆว่าเก็บผลไม้เอาแต้มนี่คือแบบแม่งทำชิบหายมาเยอะแล้ว <chuckles> อ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการเก็บอาวุธนะเออ Wide shot โอเค ยิงวงกว้างนะเออ Wide shot เออเดี๋ยวนี้เก็บปืนมีเสียงพากย์เว้ย เจ้าของน่าจะมาพากย์เอง <chuckles> ว่าเกมนี้รู้สึกว่าจะพัฒนาคนเดียวเปล่าวะถ้าจำไม่ผิด ไม่รู้เวอร์ชันนี้มีใครมาช่วยอะไรเปล่านะแต่เออแต่อุ้ย มัวแต่มองเอ้ย ตีตีประชิดตีประชิดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หืม เอออะไรนะ auto cannon เอ้ย เอาจริงต้องบอกว่าเกมนี้ผมไม่เคยเล่นระดับยากสุดแล้วเพราะว่าสมัยตอนนั้นนี่คือผมยังไม่บ้าเซียนแบบยังไม่บ้าเล่นจี้ระดับยากสุดเหมือนทุกวันนี้นะ Power down โอ้ เฮ้ย Homing missile ฮะ เฮ้ยมีของใหม่เพียบเว้ย โอ้ โอ้เดี๋ยวนี้มีของช่วยนิดนึงด้วยเว้ย Homing Missile โอ้ อ๋อไม่ใช่มันเป็นปืนเหมือนกันแต่แค่แบบอ๋อ โอเค เอ้ยเอาว่ะ Evolution แบบรวดเร็วเว้ยแต่ก่อนนี่คือช้ามากเลย โอ้ เฮ้ยภาคนี้มีปืนใหม่ด้วยฮะ Power down เจ็ดไอ้พวกนี้ไม่ต้องอย่ายิงเอ้ยแม่งยิงไม่ทัน นี่ขนาดปรับเมาส์ sensitivity เพิ่มมานิดนึงนะแต่รู้สึกก็ยังคุมไม่ค่อยคล่องมากเลย คือเพราะเราไม่ได้สัมผัสเกมนี้นานแล้ว ไอ้พวกปลานี่ถ้าเล่นระดับ hard นี่มันแม่งแม่งน่าจะยิงเลเซอร์นะ ปึ๊บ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  โอเค ต้องมิกโพสเหรอ คุณรู้ไหมอ๋อเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนเป็นตัว P เว้ย แต่ก่อนจำได้เป็นตัว R นะเออแล้วก็เป็นปืนที่กากที่สุดในตอนนั้นด้วย คือมันปัดกระสุนได้ก็จริงนะแต่ damage โคตรเบา Rocket Launch ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปืนที่แบบว่าเออทรงอานุภาพที่สุดแล้วมั้งเออไม่ดิมันมีทรงอานุภาพกว่านั้นแต่ว่าไอ้ปืนนี้แม่งเอาไว้ใช้ยิงบอสส่วนมากเออ จำได้ดีเลย เอาปืนนี้ดีกว่าเออชอบปืน A สุดแล้ว Auto Cannon เอ้ยยังไงก็ใครที่แบบว่า เออจะว่าไปหรือพูดไปดีกว่าสำหรับใครที่แบบว่าจะไม่ได้ ฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผมก็จะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับไอ้ห่านี่ เออ ไอ้เหี้ยโดดผลไม้แม่งดูดมาเลย ตุ๊ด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  อ๋อตรงนู้นมันเหมือนเป็นหลอดแต้มนี่ป่ะเนี่ยหลอดแต้มเพื่อแบบว่าเพิ่มเพิ่มอัพเออ อืม Power down เปาะเปาะเปาะ ไอ้กับไอ้จานมีกระเบนอืม เอ้ยเกือบโดน อืม คือแบบถ้าจะโดน damage แบบว่าอุ้ยไอ้พวกนี้ เฮ้ยแม่งอัปเกรดเว้ยไอ้พวกนี้กูจำได้มันยิงแค่หนึ่งหนึ่งนัดไม่ใช่เหรอ โอ้โห โอ้โหตายแล้วตายตายตาย โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้พวกนี้แม่งอัปเกรด เดี๋ยวพอระดับ normal เพิ่มมาเอ้ยไม่ดิระดับ normal แม่งก็ไอ้นี่ดิ มีปืนอะไรใหม่ไหม ไม่มีเลยเหรอ ฮะ ปลา ปืนปลา ตอนนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ชิบหาย rocket launcher ไอ้เหี้ยไม่บอกกับสถานการณ์ดีที่สุดเลย เออ เนี่ย rocket launcher มันกากอะถ้าไม่มีแต่ว่าไอ้ของแรงช่วยอะเออ เอ้ยหือ แค่นี้กูจะมองลำบากแล้วกู เอ๊ะ อ๋อปืนเฮดคือ homing missile อ๋อนารุโฮโด อ๋อโอเค ปืนเราเหมือน power up ไปนิดหนึ่งเว้ย อืม เฮ้ยไอ้แทงป้านี่อืมเก็บแต้มโอ้ยเหี้ยแทงไม่ไหวอือ ปืนยิงช้าปืนยิงช้าเฮ้ยตัวอะไรเอ้ย เพราะเรือเรียบร้อยโดนจนได้ เด็ดเด้มีศัตรูใหม่ด้วยอือหือ ตัวนี้กูจำได้ไม่ไม่มีนะเนี่ยเออเหือก นี่ไงโดนไปสองดอกแล้ว ไอ้เหี้ยมึนมากเลยตาลายแม่งมันยิงนัวกว่าเดิมอีกอะภาคนี้ เออ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องจับพวกนี้หมดเลยนะ ไปไหนแล้ว ตื้อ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  โอ้โห area สี่จำได้ว่าแต่ละด่านเลเวลหนึ่งจะมีทั้งหมดห้า area เนอะ นี่ auto cannon อืม ยังไงก็ชอบปืนนี้สุดแล้ว ลองมาก็น่าจะแบบพวกปืนเลเซอร์จำได้อยู่ปืนเลเซอร์แม่งยิงแต่สายฟ้าโคตรโกงเลยปืนนั้นอะ อะบอม มีปืนบอมด้วย โอ้ น่าจะไปเล่นด่านสามได้ดีนะเนี่ยไอ้ด่านทะเลอ่ะเออ แต่ไม่รู้ภาคนี้เหมือนกันนะเออเพราะ ไอ้เขาเรียกไงถ้าเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันก่อนนี่คือแบบ ไอ้พวกด่านบอสตั้งแต่สองเลเวลสองขึ้นมานี่คือแบบมันมันล็อกปืนนะเออ เออเย็ดเด้โอ้โหแต่บอมโคตรโกงเอ้ยไอ้นี่จำได้อยู่ เงินเงินเงินโอ้โห บอมดีกว่าบอม อืม โอ้โห โอ้ยไอ้เหี้ยของใหม่เอ้ยเอาเหี้ยกองล่วงมา เออไปเลยหย่อนระเบิดอุ้ยไอ้เหี้ยตัวแม่มา เฮ้ยปืน F ไฟบอล เจ๊เต้ไฟบอลดินน้ำมันดิ โอ้ยเหี้ยสุดยอด ไอ้เหี้ยสุดยอดว่ะโอ้โหปืนแต่ละอัน เฮ้ยชอบชอบชอบไอเดียใหม่แต่ละอันโอ้โหมี missile bomb กับ fireball ติดน้ำมัน Demo complete แล้วโอเคเขาไม่ได้ให้ถึงบอสหรอกเออ เจ๊ชอบอ่ะกูโคตรชอบ โอเคนะผมวันที่สิบแปดแล้วผมก็ผมลงคลิปนี้ก็น่าจะวันที่สิบเจ็ดเลยแล้วผมก็พรุ่งก็เออ ลงในของวันพรุ่งนี้นะเออก็ยังไงก็ผมก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามในตัวเต็มด้วยนะครับผมถ้าเกิดสนใครใครสนใจอยากจะซื้อตัวเต็มให้ผมนะผมก็สามารถซื้อตัวเต็มให้ผมได้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมราคาเท่าไหร่แต่ว่าตีไว้ยังต่ำประมาณสองร้อย สามร้อย ไม่ก็แต่แพงกว่านั้นนะครับผมโอเคนะผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่อุตส่าห์รับชมเวอร์ชัน demo นะผมเดี๋ยวตัวเต็มเจอกันนะผมแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ซื้อทันทีเลยหรือเปล่านะผมโอเคนะผมไปก่อนนะครับ